โปรแกรมจิต ในเช้าของแต่ละวัน คุณควรที่จะให้จิตใต้สำนึกของคุณ ตอกย้ำซ้ำๆ ด้วยคำพูดเชิงบวก คำพูดทรงพลัง ที่จะทำให้คุณดึงดูดโชคดีตลอดทั้งวัน เรามาเริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด สอง ฉันเป็นคนมั่งคั่ง ร่ำรวย สาม เงินเข้าบัญชีของฉันแล้วในเช้าวันนี้ สี่ ฉันเป็นคนมีทรัพย์สินที่มากมายมหาศาล หยิบจับได้ใช้อย่างเหลือเฟือ ห้า ฉันมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ทำให้ฉันใช้ชีวิตได้อย่างคล่องแคล่ว หก ฉันเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยที่สุด เจ็ด ฉันมีรายได้ต่อวันมากมายมหาศาล แปด ฉันดูดี ฉันยิ้มสวย และฉันเป็นคนมีเสน่ห์ เก้า ฉันมีบุคลิกภาพที่ดีเยี่ยม ผู้คนพบเห็นฉันต่างก็ประทับใจ สิบ ฉันเป็นคนมีความสุขได้ง่าย เพราะฉันเป็นคนอารมณ์ดี สิบเอ็ด ฉันเป็นคนยิ้มง่าย และฉันมีมิตรไมตรีที่ดีต่อทุกๆคน สิบสอง ฉันเป็นคนยอดเยี่ยม ฉันมีความมั่นใจในตัวเอง สิบสาม ฉันเป็นคนเก่งที่สุด สิบสี่ ฉันเป็นคนดูแลสุขภาพร่างกายของฉันให้สมบูรณ์แข็งแรงอยู่เสมอ สิบห้า ฉันดูดีและมีเสน่ห์ในแบบที่เป็นตัวของตัวฉันเอง สิบหก ฉันเป็นที่รักของผู้คนมากมายที่ได้พบเห็นฉัน สิบเจ็ด ฉันเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยราบรื่น สิบแปด การงานของฉันอำนวยความสะดวกให้กับฉัน ก้าวหน้าและเจริญรุ่งเรือง สิบเก้า ฉันเป็นคนมีไอเดีย มีความคิดสร้างสรรค์ และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ยี่สิบ ฉันเป็นคนมั่งคั่งที่สุด ยี่สิบเอ็ด ฉันเจอแต่ผู้คนที่ดีที่เป็นกัลยาณมิตร ยี่สิบสอง ฉันได้รับการสนับสนุนผู้คนมากมายให้โอกาสฉัน ยี่สิบสาม ฉันมีเงินเข้าบัญชีของฉันในทุกวัน ฉันมีเงินเก็บมากมาย ยี่สิบสี่ ฉันมีรายได้จากสิ่งที่ฉันให้ประโยชน์กับผู้คน ฉันมีเงินหลายช่องทาง ยี่สิบห้า ฉันดึงดูดเงินมาได้จากทั่วทุกมุมโลก เงินของฉันทำงานให้ฉันแม้กระทั่งตอนฉันนอนหลับ ยี่สิบหก ฉันเป็นคนรักตัวเองและดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ยี่สิบเจ็ด ฉันเห็นอย่างแน่ชัดว่าฉันเป็นคนประสบความสำเร็จ ยี่สิบแปด ผู้คนรอบตัวหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับฉันเสมอ ยี่สิบเก้า ฉันมีความสุข สนุก เบิกบานและร่าเริงมากที่สุด สามสิบ ฉันเป็นคนที่มีจิตใจที่มีเมตตาต่อผู้คน สามสิบเอ็ด ฉันมีความสุขได้อย่างง่ายดาย สามสิบสอง ฉันสมหวังในความรักและมีเมตตา สามสิบสาม ฉันมีรถที่คอยอำนวยความสะดวกให้ฉัน รถทุกคันพาฉันเดินทางได้อย่างปลอดภัย สามสิบสี่ ฉันมีบ้านที่ถึงหลังไม่ใหญ่มาก แต่ก็สร้างความอบอุ่นให้กับฉันและคนในครอบครัวของฉัน สามสิบห้า ฉันมีอาหารที่กินที่ดีเพื่อสุขภาพ อาหารของฉันอร่อยในทุกวัน สามสิบหก ฉันได้ท่องเที่ยวทั่วโลกและเข้าพักในสถานที่ที่ดีที่สุด สามสิบเจ็ด ฉันภูมิใจในตัวเองมาก ฉันมีศักยภาพในตัวเอง สามสิบแปด ฉันมีเสื้อผ้า เครื่องประดับ ที่ใส่แล้วดูดี ทำให้ฉันมีเสน่ห์ สามสิบเก้า ฉันมีเส้นทางในชีวิตที่ราบรื่นและดีที่สุด สี่สิบ ฉันมีธุรกิจ มีอาชีพการงานของฉัน และสามารถทำเงินให้กับฉันได้ในหลายช่องทาง สี่สิบเอ็ด ฉันพบเจอแต่ผู้คนดีๆ ทุกคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้กับฉันเสมอ สี่สิบสอง ฉันมีผลงานที่ดีเยี่ยม ทำให้ผู้คนได้พบและรู้จักฉัน สี่สิบสาม ฉันสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่น ฉันสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนที่ได้พบเห็นฉัน สี่สิบสี่ ฉันเป็นคนอ่อนหวานและอ่อนโยนและพูดจาไพเราะ สี่สิบห้า ฉันมีกัลยาณมิตรที่ดีมากๆรอบตัวฉัน สี่สิบหก ฉันได้รับโชคลาภจากสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น สี่สิบเจ็ด ฉันมีคุณแม่ที่รักฉัน ฉันมีคุณพ่อที่อบอุ่น ฉันมีครอบครัวที่ดีที่ให้การสนับสนุนฉัน สี่สิบแปด ฉันมีคนรักที่ยอดเยี่ยม ฉันมีคนที่รักรายล้อมรอบตัวฉันเต็มไปหมด สี่สิบเก้า ฉันเป็นลูกรักของจักรวาล โลกใบนี้ส่งสถานการณ์ดีๆมาให้กับฉันเสมอ ห้าสิบ ฉันเห็นแน่ชัดว่าฉันเป็นคนประสบความสำเร็จ ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีอิสรภาพในชีวิต ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ